ว่ากันว่าหากคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วยากที่จะสำเร็จ ชีวิตมีแต่อุปสรรค อับโชค สาเหตุหนึ่งก็เป็นเพราะคุณกำลังมีเคราะห์ หรือกรรมที่คอยบดบังหนทางสู่ความสำเร็จนั้นอยู่ คำคำนี้ก็อาจจะดูไม่เกินจริงไปนัก สำหรับคนที่มีความเชื่อความศรัทธาที่เกี่ยวกับการเสริมดวงราศี หรือความเชื่อด้านสายมู การเสริมดวงนั้นเป็นหนึ่งในความเชื่อเรื่องของดวงชะตาในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก การงาน การเงิน และรวมไปถึงชะตาชีวิต ให้ผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาที่แต่ละคนพบเจออยู่ ให้รอดพ้นไปได้ด้วยดี สำหรับความเชื่อเรื่องการเสริมดวงนั้น ก็มีกันอยู่มากมายหลายวิธี เริ่มตั้งแต่การประพรมน้ำมนต์ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา ใช้ของมงคล ไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อตามดวงรายวัน การปลูกต้นไม้มงคล การดูฮวงจุ้ย หรือการพกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือวัตถุมงคลที่เหมาะสมตามดวงเกิด ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการเสริมและยกระดับดวง พร้อมกับการกันเรื่องร้ายที่จะเข้ามาหาเราในทุกรูปแบบได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งหนึ่งในวิธีการเสริมดวงและการกันเคราะห์ร้ายที่บ้านมันตระสยามได้ทำขึ้น คือพิธีกรรมการปัดเคราะห์ ซึ่งเป็นวิชาจีนแบบเหมาซานโบราณ ที่มีหลักฐานว่าทำกันมาสืบเนื่องหลายร้อยปี โดยมีการบันทึกไว้ในตำราที่ถูกส่งต่อกันมาถึงจนปัจจุบันนี้ ซึ่งเราจะเห็นได้ใกล้ตัวมากที่สุด ก็จากหนังจีนโบราณย้อนยุค ที่เหล่าขุนศึกนักรบ จะมีการทำนายดวงก่อนออกรบด้วยปรมาจารย์สินแสทุกครั้ง และถ้าหากครั้งไหนที่คำทำนายบอกว่าศึกครั้งนั้นจะพ่ายแพ้พบกับความปราชัย ปรมาจารย์สินแสก็จะทำพิธีการเสริมดวง ต่อดวง และการปัดเคราะห์ให้เหล่าขุนพลทหาร จนทำให้ศึกครั้งนั้นได้รับชัยชนะได้ในที่สุด ซึ่งในปัจจุบันนี้ เคล็ดวิชาเหล่านั้นก็ได้ถูกถ่ายทอด จนมาอยู่ในมือของอาจารย์แขกมันตระสยาม ปรมาจารย์วิชาฮวงจุ้ยเหมาซานหนึ่งเดียวในไทย โดยอาจารย์แขกจะได้จัดพิธีการปัดเคราะห์ขึ้นในวันที่ สิบสาม สิงหาคม ด้วยตัวอาจารย์เองให้กับลูกศิษย์ที่มันตระสยามซุ้มจอมขมังเวท
พิธีกรรมที่หนึ่งคือพิธีกรรมปัดเคราะห์ พิธีกรรมปัดเคราะห์ชื่อตรงๆเลยก็คือปัดเคราะห์คือปัดทุกอย่างที่เป็นพลังงานร้ายที่เกิดการสะสมด้วยตัวเราออกไป รวมถึงปัดทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่เราไม่อยากได้ออกไป ในขณะที่เราทำพิธีปัดออกเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างเกราะภูมิคุ้มกันให้เราด้วย ในการทำพิธีครั้งนี้เนี่ย ในการปัดเคราะห์มันจะมีหูมันจะมีหู โดยการที่ทุกคนเนี่ยเอาไปทำการปัดเอาเองที่บ้าน เราจะประทับเราจะประทับตาและส่งหู ทุกทุกผืนเนี่ยกลับไปให้ทุกคนทำที่บ้านโดยการปัดเคราะห์ปัดเคราะห์ออกไปจากตัวเรา แล้วก็ทำการเผา ทำการเผาในกระมังล้อมจักรวาลหรือคันช่องเหมาซานล้อมจักรวาล ที่ เราออกไปให้เป็นกระมังที่มีหูเผา
ครับ ครับ
ก็คือไปเผาในนั้นได้แล้วก็ทำการล้างเหมือนเดิม ล้างพลังงานไป ในการที่ทำพิธีปัดเคราะห์เนี่ย เราจะต้องมีพิธีการการจุดตะเกียง ส่งเสริมพลังงาน ให้กับตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นในระหว่างที่ทำการปัดเคราะห์ไปแล้ว ก็ต้องมีการจุดตะเกียงด้วยคราวนี้การจุดตะเกียงเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าที่ของมันตสยามเป็นหน้าที่ของอาจารย์แขก ในการทำพิธีกรรมให้ พิธีกรรมนี้เราจะทำในวันที่สิบสามพิธีกรรมจุดตะเกียงนะเราจะทำในวันที่สิบสามสิงหาคม มันตสยามจะเป็นคนทำพิธีจุดตะเกียงให้หลังจากที่เรามีการเฉลิมฉลองพลังงานทั้งห้าธาตุอย่างสมบูรณ์แล้ว เราจะมีการจุดตะเกียงให้คราวนี้ ปัดเคราะห์เนี่ย เราจะส่งหู ไปหาทุกคนที่ทำพิธีกรรม ใครที่อยากจะทำพิธีกรรมเนี่ยก็จะได้หูไป ไปทำพิธีกรรมปัด ปัดให้แก่ตัวเองวิธีการปัดก็คือปัดตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าปัดออก เจ็ดครั้งให้ทำทำแบบนี้เจ็ดครั้ง โดยถ้าเราอยู่ในบ้านเราก็ไปปัดหน้าบ้านนะไม่ได้ปัดในบ้านนะไปปัดหน้าบ้านไปยืนปัดหันหน้าหน้าบ้านแล้วก็ยืนปัด หากเราไปอยู่อยู่ที่คอนโดเนี่ยให้เราไปยืนอยู่หน้าระเบียงแล้วยืนปัด หากเราไม่มีระเบียงให้ไปหาหน้าต่างบานใหญ่ที่สุดในคอนโดแล้วยืนปัด หรือไปยืนปัดหน้าคอนโดเลยก็ยิ่งดี ในการปัดเคราะห์แล้วก็เผา เผาหูที่ได้ไป เราจะมีทั้งหมดอยู่สอง step เราจะมีทั้งหมดอยู่สอง step ในการปัดเคราะห์ ก็คือมี หนึ่งพัน บาทกับ ห้าพัน บาท ในขณะที่เราทำการปัดเคราะห์ใน step ที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาทเนี่ย ก็จะมีจะมีหู จะมีหู ที่ทุกคนจะได้ก็คือหูเปิดแปดทิศ หูเปิดแปดทิศ กับหูเทพเจ็ดดาว อ่าฮูเทพเจ็ดดาว อ่าก็คือเป็นการเปิด อ่าเป็นการปัดเพื่อเปิดให้พลังงานดี ปัดออกไป ให้ให้พลังงานอีในตัวหายไป แล้วให้พลังงานดีจากเจ็ดดาวพุ่งเข้าหาเราแบบรุนแรง อ่าใครที่อ่าทำหนึ่งพันบาทก็จะได้สองสองฮูนี้อ่าสองฮูนี้ไป ให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตามกระดาษที่เขียนระบุไว้ข้างล่างโดยละเอียด อ่าแล้วก็ปัดออกไป ส่วน อ่าถ้าเป็นบ้านอ่าปัดเคราะห์บ้านไม่มี อันนี้คือคนล้วนๆไม่เกี่ยวกับบ้านนะ อันนี้คือคนล้วนๆไม่เกี่ยวกับบ้าน อ่า step ที่สองก็คือ ห้าพัน บาท อ่าก็จะได้ฮูทั้งหมดห้าแผ่น อ่าเพิ่มเข้าไปก็จะมีฮูเปิดแปดทิศอ่าฮูเปิดใบเบิกทาง แล้วก็ห้าพิษอ่าพูดอิมเอียง อ่าแล้วก็ห้าผีขโมยโชค แล้วก็เทพเจ็ดดาว มันจะมีทั้งหมดหกแผ่นนะ อ่ามีแผ่นด้วยเทพเจ็ดดาวด้วยอ่า
อีกแผ่นหนึ่ง
ห้าพันบาทจะได้หูหกแผ่นกลับไปทำพิธีการปัดเหมือนกัน แล้วก็ยืนเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแต่หูเนี่ยหูที่ผ่านผ่านการปัดทั้งหมดจะต้องเผาภายนอกบ้าน ภายนอกอาคารหรือเผาที่ระเบียง
ค่ะ
อืม
ถ้าอยู่คอนโดระเบียงเผาไม่ได้ให้ไปเผานอกตึกก็ได้
อืม
อ่าแต่ห้ามเอาไปเผาที่ศาลเจ้านะ
ห้ามเผาศาลเจ้า
ห้ามเอาไปเผาที่ศาลเจ้าต้องเผาที่หน้าบ้านตัวเอง
อืม
อืม
อ่าให้พลังงานร้ายทั้งหมดออกไปจากบ้านออกไปจากตัวเอง
แล้วฮูต้องเรียงตามดีไหมคะอาจารย์
ไม่จำเป็นต้องเรียงเรียงได้ก็ดี
อืมอืม
อ่าสลับยังไงก็ได้ไม่มีผล
ค่ะ
อ่าในอันนี้คือในการของฮูปัดเคราะห์
ปัดเคราะห์
พอปัดไปแล้วเนี่ยอ่าหน้าที่จุดตะเกียงเนี่ยจะอยู่กับมันตสยาม ก็แน่นอนคนที่ปัดเคราะห์หนึ่งตะเกียงก็จะจุดหนึ่งเอ่อปัดเคราะห์หนึ่งพันก็จะจุดหนึ่งตะเกียง อ่าคนที่ปัดเคราะห์ห้าพันก็จะจุดห้าตะเกียง อ่าอันนี้อันนี้ไม่มีเศษเลยถึงแม้จะมีส่งก็ไม่มีเศษคือปัดเคราะห์เนี่ยหนึ่งพันบาทอ่ากับห้าพันบาท รวมจะส่งแล้วทั้งหมดไม่มีผล
ค่ะ
อ่าก็คือตามนั้นเลยนี่เฉพาะ
แปลว่าปัดเคราะห์จะรวมกับจุดตะเกียงด้วยเหรออาจารย์หรือว่าคนละราคา
รวมกัน
อ๋อโอเค
เราจุดตะเกียงให้เขาด้วยส่งฮูไปให้เขาปัดแต่เราต้องเป็นคนจุดตะเกียง
อ่าได้ อ๋อได้ค่ะ
อ่าเพื่อให้พลังงานวิญญาณดีขึ้นเลย
อืมได้ค่ะ
อ่าพลังงานวิญญาณในตัวดีขึ้นเลย
เท่ากับปัดเคราะห์จะได้จุดตะเกียงด้วย
ใช่ปัดเคราะห์ก็จะได้จุดตะเกียงด้วย
ได้ ค่ะค่ะ
และอีกหนึ่งพิธีที่อาจารย์แขกได้ทำขึ้น และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมทำพิธีแบบตัวต่อตัวกับอาจารย์แขกเอง นั่นก็คือพิธีกรรมการอาบน้ำมนต์แบบจีนโบราณ ที่เป็นวิชาที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน โดยจะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในวันเดียวกันนี้ ซึ่งความสำคัญของพิธีกรรมการอาบน้ำมนต์แบบจีนโบราณนี้จะเป็นยังไง เราไปฟังจากปากอาจารย์แขกกันครับ
พิธีที่สองคือพิธีอาบน้ำมนต์ล้างพลังอินกับเหมาซาน
อาบน้ำมนต์ ค่ะ
อ่าอันนี้นี่มันตสยามไม่เคยทำนะ
ค่ะ
ไม่เคยทำพิธีกรรมอาบน้ำมนต์แบบวิชาเหมาซาน มันก็เลยจะเรื่องมากนิดหน่อย การอาบน้ำมนต์ล้างพลังอินเนี่ยหมายถึงล้างสามวิญญาณ อ่าของเหมาซานก็คือล้างสามวิญญาณจิตของเหมาซาน ให้มันหายออกไปในเรื่องร้ายทั้งหมด พร้อมกับจะมีการจุดตะเกียงสามวิญญาณจิตของเหมาซานด้วย อ่ามันจะมีทั้งหมดอยู่สอง step อ่าจะมีทั้งหมดอยู่สอง step แต่อาบน้ำมนต์เนี่ย step ที่หนึ่งจะอยู่ที่ สองพัน บาท
ค่ะ
อ่า step ที่สองจะอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ค่ะ
อ่าก็จะมี step ที่หนึ่งเนี่ย อ่าก็จะมีผู้สายน้ำ อ่าสองตะเกียงเนี่ยจะมีผู้สายน้ำ กับสิบเทพ อ่าใครใครจุดก็ใครทำพิธีก็จะได้สองอันนี้ วิธีการอาบน้ำมนต์เนี่ย เอาหูสองแผ่นเนี่ย เผา ลงไปในกระมังล้อมจักรวาล แล้วเอาน้ำใส่เข้าไป อ่าเอาน้ำที่เราจะอาบเนี่ยใส่ลงไปในในกระมัง อ่าให้หูเนี่ยที่เท่าหูเนี่ยลอย
อืมอืม
และเอาน้ำนั่นน่ะมาอาบ
อืมอืม
อ่ามาอาบมาอาบในห้องน้ำอะไรได้ปกติไม่เป็นไร
อืมอืม
อ่าพออาบเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ทำพิธีล้างกระมังล้อมจักรวาลแล้วก็เก็บไว้
อ่าเหมือนเดิมอืม
เหมือนเดิม
เผาตรงไหนคะอาจารย์
เผาตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ภายในบ้าน
ในบ้านเผาในห้องน้ำก็ได้
อืม
ออกได้
เผาตรงไหนก็ได้เผาได้หมดเลยอ่าแล้วก็เอาน้ำใส่เข้าไปแต่ถ้าเอาน้ำเนี่ยไปอาบเลยครับเอาน้ำเนี่ยไปอาบน้ำเนี่ยอาบตรงไหนก็ได้เหมือนกัน
อืม
อืมอืมจะ
อืม
อยากจะอาบตรงไหนอาบ
อาบกลางแจ้งจะอาบยังไงก็ได้
ได้หมดจะกลางแจ้งในห้องน้ำกลางลานบ้านอะไรแล้วแต่ตามอัธยาศัย
อ่าฮะ ค่ะ
อาจารย์ผมถามหน่อยถ้าทำน้ำมนต์เนี่ยอ่าทำจากกระมังปุ๊บอาบแม่งทั้งบ้านเลยอะไร
ไม่ได้เพราะต้องเขียน
ไม่ได้เพราะใน
คนละพัน
ชื่อ
มันมีแค่คนเดียว
อ่าโอเคโอเค
อ่าเพราะต้องเขียนชื่อในหู
อ่ามันมีแค่คนเดียวถ้าทำอย่างนั้นซวยทั้งบ้านเลยนะ
อ่าโอเคโอเค
อืม
อ่าความซวยของเราจะไปอยู่กับคนทั้งบ้าน
อ่าโอเค
อ่ามันมันจะไม่หายไปแต่มันจะไปอยู่กับคนทั้งบ้าน เราก็ต้องอาบอาบไปอาอาบไปเหมือนกัน
ค่ะ
ทุกคนต้องทำการอาบพอหูไปถึงเนี่ยทุกคนต้องอาบก่อนวันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอืม
อืม
อ่าเพราะเราจะจุดตะเกียงสามวิญญาณจิตเนี่ยในวันที่สิบสาม
ในวันที่สิบสาม
อืม
อ่าเหมือนกันก็จะมีสอง step
ค่ะ
ก็คือ step ที่หนึ่งสองพันบาทอ่าน้ำมนต์เนี่ย
ค่ะ
step ที่สองคือห้าพันบาท
ค่ะ
อ่า step ที่สองคือห้าพันบาทก็จะมีหูทั้งหมดหกผืนเหมือนกัน อ่าจะมีหนึ่งผู้สายน้ำ มีโถมั่งคั่งมีสิบเทพมีห้าผีขโมยโชค มีเทพเจ็ดดาวแล้วก็ผู้ธาตุทอง อ่าจะมีทั้งหมดหกผืน อ่าอันนี้คือ step ที่สองห้าพันบาทจะมีทั้งหมดหกแผ่น อ่าเหมือนกัน อ่าอันนี้ในว่าในเรื่องการอาบน้ำมนต์
ซึ่งพิธีกรรมการปัดเคราะห์และพิธีกรรมการอาบน้ำมนต์แบบจีนโบราณ อาจารย์แขกมันตระสยาม จะเป็นผู้ลงมือทำพิธีด้วยตัวอาจารย์เอง ให้กับผู้ที่มาร่วมงานในวันที่ สิบสาม สิงหาคม ที่บ้านมันตระสยาม ลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ซึ่งผู้ที่สนใจอยากจะเข้าร่วมพิธี ก็สามารถติดต่อแจ้งความประสงค์ ขอเข้าร่วมพิธีกรรมการปัดเคราะห์ หรือพิธีกรรมการอาบน้ำมนต์แบบจีนโบราณ ได้ที่เพจมันตระสยาม และเพจร้านพระเครื่องมีตังทุกสาขา